สวัสดีจ้า ยายเอ็มลานดบโอและยายเอ็มพะลอจ้ะ รอขับปลาเขาดงคือเก่าจ้ะอยู่ข้างให้ยายเด้อจ้ะก่อนจ้ะ ยายตามหาเห็ดอันกอก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็จะหาไปเรื่อยๆละจ้ะว่าสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะ พิกัดป่าบ้านน้องเมก ตำบลนกขาอำเภอพุทธิเล็กจังหวัดอุบลราชธานี เดือนสิงหาเด้อจ้ะพี่น้องวันที่หกจ้ะมื้อนี้ ตะลุนต่อจ้า สองดอกแพ็คคู่จ้า ตามหาเห็ดกอก่อนละจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะนี่ แล้วตาเพิ่นสำนีบ่จ้ะ ไปตะลุนต่อเด้อจ้ะ นางแดดดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะดอกนี่ ดอกนี้ไม่น่ากินเพิ่นเนาะจ้ะนี่ รวมหนึ่งจ้า พวกนี้พี่น้องล้างแดดดอกหนึ่งไปแต่ได้แกงบ่เนาะจ้ะ คือบ่เนาะมื้อนี้พี่น้อง พอสองดอกจ้า จักพอดอกจะได้นะพี่น้อง มีสองดอกเท่านี้บ่ปุ่มนี่ เฮ็ดปีนี้ก็ต่างเนาะจ้ะ แดงหน่อยจ้ะ เต็มเอาพอได้แกงพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งจ้ะนี่ดอกน้อยๆ ปวดออกจะได้ล่างแหล่ก็ได้ ดอกหนึ่งจ้ะ งางจนเมื่อยจะเห็นดอกหนึ่งเด้อจ้ะล่างแหล่ก็ได้ บอนก็เก็บไปหลายนี่บ่มีจ้ะเลยจ้ะพี่น้องนี่ ปลาสีจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ล่างแหล่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งว่ายายสิได้แกงบ่มื้อนี้ เฮ็ดอึด อืมเห็นบ่ล่ะ ฝนตกห้ามหลายพะเนา จุ่มหนึ่งจ้ะ แค่เขียวออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ยใหญ่มันบ่มันรุดออกเลยนี่จ้ะ ตอนนั้นก็ยายว่าสิได้แกงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็เจ้าเพิ่นเหยียบจ้ะเพิ่นมาไต่บ่จ้ะมนเบิดนี่จ้ะ ได้สิเปิดบ่เพิ่นบ่เห็นมันเพิ่นมาไต่แล้วเนาะจ้ะนี่เบิ่งแน่มนเบิดจ้ะไอ้นี่ บ่ได้เลยจ้ะได้แต่อันนี้เอาคือเก่าเลยเนาะจ้ะ เพิ่นเหยียบจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะน้อยๆแต่ว่าเพิ่นออกสีเลยจ้ะ ว่าแต่ขายแล้วพี่น้องเอ้ยแกงก็สิบ่ได้มื้อนี้ นมนี่ก็เหลือเพิ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มึงติล่ะ มันเกิดมันเหลือเพิ่นหน่อยมันก็มีแต่แนวกินนะจ้ะพี่น้อง เห็นหน้าขาวจ้ะสองดอกจ้ะ แกงแสบกันเด้อจ้ะ ข้าวดินสองดอกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอืดแดงเด้อจ้ะพี่น้อง อืม เต็มเบาพอได้แกงจ้ะ หลังแหล่เส้นหนึ่งจะสองดอกจ้ะพี่น้อง ห้ามอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เหลืออยู่เครื่องเดียวจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ เกี่ยวสองขาจนปูนอยู่จ้ะพี่น้อง มีแนวกินเพิ่นเนาะจ้ะ ได้โฮมละดอกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้า โอ้ เรียกจากพนเอาขา สิเอาดอกมันจ้ะพี่น้อง เรียกก็แตงเอาเนาะจ้ะ ก็ดอกหน่อยพ่นนะจ้ะเอาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องย่ายย่านบ่ได้มามื้ออื่น จะดอกหนึ่ง สองจูมเนาะจ้ะ ยายย่านบ่ได้มาก็เอาคือเก่าแหละจ้ะ ป๊าดดอกนี่คือมางามแท้พี่น้อง งามอยู่เด้อจ้านี่ เพิ่นก็ใหญ่จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ ถ้าอยากแห้งกินอยากจะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะนี่ จ้ะ ยายสิปาตีนเพิ่นเนาะจ้ะ งามจ้ะ ยายสิชมบะ ได้ดูจอบพี่น้องเอ้ยก็สิได้ได้บ่หลายก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องดูจอบดูไทย จ้ะจูมหนึ่ง มันบ่จ้ะนี่ มันก็ออกไปเรื่อยๆอยู่จ้ะแต่ว่าออกบ่หลาย ลองแหล่ดอกหนึ่งจ้า พี่เสือเพิ่นจ้ายายสิอันนี้บีไว้บีเฮ็ดเสือเพิ่นเนาะจ้ะนี่ มันจ้ะนี่เพิ่นน้ำเพิ่นโอ้ยเฮ็ดใจมุนเลย เพิ่นน้ำเพิ่นหลายเพิ่นก็เปื่อยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ทั้งแหล่สิได้หนึ่งอีกจ้ะพี่น้อง งามจ้ะ แกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเล่มขนาดจ้ะพี่น้อง ลังแหล่อีกสิได้หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮ็ดอีหยังพี่น้องนี่ ได้ก็บ่เคยกินเนาะ โอ้ย เป็นหยังดอกได้เบิ่งพาเบิ่งเด้อจ้ะนี่ บ่เคยกินยาวเด้อพี่น้องซุมื้อนี้เฮ็ด ข้าวเพิ่นออกมาหลายจ้ะว่าเบื่อเฮ็ดจ้ะ ยายเป็นห่วงทุกคู่ทุกคนละจ้ะอัน ที่เขาป่าหาเฮ็ดคือยายจ้ะพี่น้อง ยายจะอวยลงเมื่อทะหารถละจ้ะที่หนทางจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปรุ่นอันสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะ เสียงรถเพิ่นมาหาจ้ะพี่น้อง เป็นนางแหล่อีกชนิดหนึ่งจ้ะ เฮ็ดนางแหล่ก็บ่ละดอกเด้อจ้ะ จ้ะ สรุปผลงานจ้ะจากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ หมานพอได้แกงอยู่จ้ะแต่ว่าบ่หลายปานใดเด้อจ้ะพี่น้องก็พอได้กินจ้ะ ช่วงเฮ็ดอึดเนาะจ้ะ ยายมาตามหาเฮ็ดรังแหลกับบ่ได้จ้ะได้สองซับดอกจ้ะพี่น้อง ขายายหมานอยู่พอได้แกงอยู่จ้ะมีได้เฮ็ดกอแหน่ เฮ็ดกอแหน่เฮ็ดผึ่งอัน แหน่เนาะจ้ะพ่ออันได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่ เอฟ ซี ที่ตามยายเอ็มมาตลอดเด้อจ้ะ วันนี้ยายเอ็มกับเขาป่าหาเฮ็ดคือเก่าแล้วจ้ะ กะมันพอได้กินได้อยากอยู่จ้ะ ยายบ่แนะนำมาหาเด้อจ้ะ สุดแท้แต่ยายหานี่จ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ยายย่างจนเมื่อยจ้ะ ก็ก็ว่าบ่แม่นว่าบ่ได้ได้อยู่จ้ะพอได้กินแต่ว่ามันบ่ได้หลายเนาะจ้ะ ยายบ่แนะนำให้มาหาจ้ะ เดี๋ยวเขาเฮ็ดออกยายเชนบอกไปน้ำคลิปดอกเด้อจ้ะพี่น้องจังมาจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า สวัสดีจ้า